ปี่ตรงเนี้ย
เอาหลวงพ่อ
ลองมือคำดู
พ่อลองทำดูเอาเขาลองปิดตั้งใจ
เนี่ยจากร่องกลางอกอะรูมจากคำจากท้องขึ้นมาแล้วมาชนกระดูกกึกอะตรงร่องกลางอกเนี่ย
ค่อยๆคำบอก
คำขึ้นมาแล้วชนกระดูกกึกอะลิ้นปี่
ครับ
รูปจากท้องขึ้นมาแล้วชนกระดูกกันเนี่ยอันนั้นเป็นลื่นๆดอก อันไหนตรงนั้นลิ้นปี่คิดถึง
ครับ
คิดถึงลิ้นปี่ไว้ อ่าถูกแกฮะ เอาเพ่งตั้งแต่แกเนี่ยเพ่งเพ่งจี้เพ่งจี้เข้าไปที่ลิ้นปี่ประคองประคองเพ่งเข้าไปที่ลิ้นปี่นะคิดเอา คิดประคองประคองคิดเพ่งจี้ไปลิ้นปี่นั่นแหละแล้วก็บีบให้เล็กเท่ากับปลายเข็มเนี่ยบีบให้มันน้อยเท่ากับปลายเข็มน่ะ อันนั้นประคองประคองจี้ไม่ถูกซ้ำลึกโพดเอาขึ้นมาอีกนึกขึ้นมาอีก อ่าถูกนะตรงนั้นเอาเพ่งเพ่งประคองจี้บีบ นั่นแหละนั่นแหละแตกพัวเลยท่านพุ่งพุ่งเลย อ่าแตกละกิเลสแตกจากจิตละทีนี้ มัดละเบาละ เดี๋ยวรอสักพักก่อนจิตมีพลังงานอะไรมาอยู่เลยดันหน้าอกละ นั่นหมุนหมุนมาน่ะทะลุหนังหัวตนเองแหละนั่นความรู้สึกความรู้สึกอะทะลุหนังหัวตนเองรู้จักไหมเนี่ย
ครับ
ให้สังเกตความรู้สึกเอาเด้อหลังจากนี้ไปน่ะ
ครับ
ตอนนี้แหละคิดถึงลิ้นปี่จดจ่อประคองที่ลิ้นปี่แหละเดี๋ยวความรู้สึกมาสงบใต้ลิ้นปี่เองเพื่อให้ตนเองมีความสุขมีปีติความสุขความเย็นจิตเย็นใจน่ะนะอยากนั่งสมาธิก็นั่งได้ ไม่อยากนั่งไม่เป็นไรดอกก็อยู่ตามปกตินี่แหละเพราะจิตไม่มีเชื่อความหลงแล้วไม่มีเชื่อไอ้ความยึดไอ้ความทุกข์แล้วนะ ไอ้ความยึดกับความหลงเราจิตเราไม่มีเชื่อแล้วมันก็อยู่แบบปกติตามสบายให้เข้าใจว่าไอ้ความหลงความ ความทุกข์หรือว่าความยึดน่ะมันเป็นกิเลสจรเด้อมันเป็นกิเลสคนอื่นจรเข้ามาสู่จิตเรา